สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DEAW Channel ในคลิปนี้ครับท่านผู้ชมผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการติดตายางนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ท่านผู้ชมหลายท่านนะครับ สอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่าอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการติดตานะครับ ต้องใช้มีดแบบไหนนะครับ แล้วก็ใช้พลาสติกที่ห่อหุ้มแบบไหน แล้วก็มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาบอกท่านผู้ชม ให้รู้ไปพร้อมๆกันครับ ก่อนอื่นครับท่านผู้ชม นะครับ ในการที่เราจะติดตาได้นะครับ อันดับแรกเลยก็จะมีนี่ครับมีด มีดติดตานะครับ อันนี้คือ ทางของแปลงของเรานะครับ จะทำ จะสั่ง สั่งโดยเฉพาะเลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็ร้อยห้าสิบบาทครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมสังเกตไหมครับนี่ครับ ทำไมทำไมเราถึงพันเทปไว้เนี่ยพันพลาสติกไว้อย่างนี้ เพราะว่า หลังก่อนที่เราจะใช้ครับท่านผู้ชมนะครับ หรือว่าเราใช้งานเสร็จแล้วอันนี้นี้ครับ เราต้องทำการรับ ก็คือรับมีดนะครับ รับมีดไว้ แล้วก็หลังจากที่เรารับเสร็จแล้วเราก็เอามาพลาสติกหุ้มไว้ อาจจะใช้เป็นผ้าก็ได้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เห็นไหมครับ เออท่านผู้ชมดูเห็นไหมครับ คมกริบเลย นี่ครับ แบบนี้ครับ คมนี้เลย นี่ครับ คมกริบเลย เพราะว่าถ้าเราไม่รับไว้ ไม่ห่อไว้นะครับ สนิมใบของเขาจะขึ้นสนิม เนี่ยแบบนี้ครับท่านผู้ชม เนี่ยแล้วก็คือ จะห่อไว้ก่อนที่เราจะห่อก็คือทำการรับไว้นะครับท่านผู้ชม ทุกครั้งนะครับ ก่อนที่เราจะใช้งานนะครับ เราต้องทำการรับด้วย ก็คือรับให้มันคม เพราะว่าถ้าเราใช้มีดที่ไม่คมที่มันทู่ไปนะครับ บางทีไปกรีดโดนเยื่อเจริญเขามันย่นลงมาอย่างเงี้ย ตาของเขาเกิดอาการช้ำหรือว่าเปลือกเขาเกิดอาการช้ำจะทำให้นะครับ ตายางที่เราเอาไปติดเนี่ยครับนะครับ มันไม่ติดก็คือตาเขาจะเสียไปเลย อันนี้เสียดายนะครับนี่ท่านผู้ชม คือมีดแบบนี้ ต้องเป็นมีดแบบนี้นะครับอ่า อันนี้คือผมสั่งทำ สั่งสั่งทำมานะครับนะครับ ก็คือเออจะมีของ คนที่เขารับทำอยู่ อันนี้ก็คือร้อยห้าสิบบาท เนี่ยครับ ขออนุญาตเก็บ พันไว้นิดนึงครับท่านผู้ชมเพราะคมมากนะครับ มีดคมมากเลย เพราะว่าในการติดตานะครับ ก่อนที่จะติดตาเป็น ท่านผู้ชมหลายท่านนะครับ คงจะคงจะรู้นะครับว่า โดนอะไรมามั่งอันดับแรกเลยก็คือมีด โดนมีดเฉือนนิ้วนะครับเฉือนเนื้อตัวเองนะครับ อันนี้ก็คือโดนกันมาเยอะเหมือนกัน ในการที่เราจะติดตายางแรก ๆนะครับ มันก็ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับนี้ท่านที่เคยติดตามมาก็น่าจะรู้นะครับเนาะอันต่อไปครับผมก็จะเป็นเทปพันตา นะครับอ่าเทปพันตาไอ้ตัวนี้มันมันจะไม่เหมือนนะครับท่านผู้ชมจะไม่เหมือนอ่าที่ใช้กับ อ่า พันกิ่งพันตาโดยทั่วไป เพราะว่าไอ้ตัวนี้อ่ามันจะมีลักษณะที่แบบเหนียว ตัวนี้นะครับ เราสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์ การเกษตรทั่วไปไปบอกเขานะครับว่าเป็นพลาสติกพันตา ติดตายางนี่ครับแบบนี้ครับม้วนหนึ่งผม ที่ซื้อมารู้สึกว่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าบาทหรือยี่สิบบาทนี่ครับประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นนะครับก่อนที่เราจะติดเนี่ยครับหลังจากที่เราซื้อมาแล้วครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่าเราเวลาเข้าติดตาปุ๊บเนี่ยครับเราต้องใช้แบบนี้เลยเป็นม้วนแบบนี้เลยอันนี้ไม่ใช่นะครับเราต้องมาทำการทำการอะไรฮะ ทำการตัด ตัดอะไรครับ ก็คือจะทำการตัดพลาสติกตัวนี้นะครับตัดแล้ว เตรียมพร้อมไว้ แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมผมติดตาไว้นะครับพลาสติก เนี่ยครับ ตรงนี้ครับท่านผู้ชมอันนี้คือผมไม่แกะนะครับ เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าถ้าถ้าแกะแล้วมันต้องตัดออกหมดเลยอันนี้ผมจะตัดให้ท่านผู้ชมดู ดูนะครับว่า เทปพันตาที่เราจะใช้ จะมีความยาวขนาดไหน นะครับท่านผู้ชม แบบนี้นะครับ เนี่ยก็คือประมาณหนึ่งฟุตครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ ผมวางไว้ไหนเอ่ยไม้บรรทัด เนี่ยครับท่านผู้ชมประมาณหนึ่งฟุตของเราหนึ่งฟุตก็คือหนึ่งฟุตไม้บรรทัดเนี่ยครับสิบสองนิ้ว เนี่ยครับแบบนี้นะครับ เนี่ยเราก็ตัด นี่ครับ มันจะได้แบบนี้ครับท่านผู้ชมนี่ครับอันนี้คือคือมันจะพอดีกับที่เราไปพัน ต้นยางอ่าสมมติตัวอ่าตัวนี้ครับเป็นต้นยางครับท่านผู้ชมนี่ครับเราจะพันนะครับหลังจากที่เราติดตาเสร็จแล้วก็พันอย่างเงี้ยครับ นี่ครับพันขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ครับต้องดึงให้แน่นด้วยนะครับนี่ครับ แบบนี้เห็นไหมครับ แบบนี้ นะครับมันก็จะหุ้มพอดีหุ้มตายางที่เราติดพอดี นี่ครับแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับมันจะไอ้ตัวนี้ถ้ายิ่งเราพันแน่นเท่าไหร่นะครับมันก็จะทำให้น้ำเวลาเราลดน้ำหรือเราให้น้ำไงครับน้ำก็จะซึมเข้าตายางที่เราติดไม่ได้อันนี้คือจะทำให้ ตายางของเราติดยิ่งขึ้นติดเร็วยิ่งขึ้นนะครับเนี่ยครับแบบนี้เอ่อ ก็คือประมาณหนึ่งไม้หนึ่งฟุตนะครับหนึ่งฟุตมาหนึ่งไม้บรรทัดหรือจะยาวกว่านี้นิดหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรนะครับอันนี้เวลาท่านผู้ชมจะทำนะครับผมแนะนำให้ท่านผู้ชมทำแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ให้เราวัดนะครับ วัดแบบนี้เลย เนี่ยครับ วัดอันนึงนะครับไปกลับ นี่เห็นไหมครับ ไปกลับแบบนี้ครับท่านผู้ชมนี่หนึ่งฟุตแล้วก็พับลงมาแบบนี้ครับ เนี่ยครับพับลงมาแบบนี้แล้วก็พับพับพับลงไปเรื่อยแบบนี้ครับจากนั้นเราก็ตัด นี่ครับ จากนั้นเราก็ตัดครับท่านผู้ชม นี่ครับตัดแบบนี้ สมมุตินะครับท่านผู้ชมเราพันม้วนกลับไปกลับมากลับไปกลับมาเยอะๆหลายๆหลายๆอันแบบนี้จากนั้นเราก็ทำการตัดแบบนี้ เนี่ยครับ มันก็ได้ทั้งสองฝั่งแบบนี้นะครับมันจะเร็วด้วยครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ครับจากนั้นท่านผู้ชมก็ทำการใส่ถุงนะครับ นำ เทปพันตาตัวนี้นะครับใส่ถุงครับเนี่ยครับถุงมือใส่ลงไปแบบนี้ครับท่านผู้ชม เนี่ย ก่อนที่เราจะใส่นะครับผมแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับ แบบนี้ แบบนี้ครับก่อนที่เราจะใส่แบบนี้ให้ท่านผู้ชมนำหนังยางนะครับหนังยางมารัดตรงนี้นะครับ รัดไว้แบบชั่วคราวนะครับแบบไม่ต้องแน่นมากจากนั้นท่านผู้ชมก็ ใส่ถุง แล้วก็มัดนะครับมัดปากนี้ไว้ ตรงนี้ให้แน่น อ่าตรงนี้แบบนี้ครับจากนั้นเวลาเราจะใช้ให้ท่านผู้ชมครับเจาะตรงกลางนะครับ นี่ครับเจาะตรงกลางแบบนี้อ่าเวลาเราติดตาเสร็จครับท่านผู้ชมเราก็จะดึงขึ้นมาตรงกลางแบบนี้นี่ครับทีละเส้นแบบนี้ อ่าพอหมดปุ๊บนะครับเราก็จะ ดึงตรงกลางขึ้นมาแบบนี้ ที่เราทำแบบนี้ครับท่านผู้ชมมันจะทำให้เราดึงง่ายมันจะไม่พันกันมันจะไม่เหมือนที่เราดึงตรงข้างหน้าแบบนี้ครับ เนี่ยถ้าเราดึงขึ้นอ่า แบบนี้ ออกมาแบบนี้ครับมันมัน จะออกมาเยอะ เนี่ยจะออกมาเยอะแต่ถ้าเราดึงขึ้นมาทีละเส้นตรงกลางแบบนี้ถ้าเราเจาะถุงแบบนี้ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้นะครับทีละเส้นทีละเส้นแบบนี้มันจะง่ายกว่าเนี่ยครับก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับวิธีการ อุปกรณ์ที่เรา จะใช้ในการติดตายางนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมก็ ลองมาหาซื้อนะครับแล้วก็ลองเอามาทำแบบผมดูนะครับ ได้ผลตอบรับยังไงครับผมคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้ครับผมอันนี้ผมบอกไปก่อนนะครับท่านผู้ชมไม่มีใครผิดใครถูกครับอยู่ที่ว่าเรารู้หรือไม่รู้ครับผมแค่นั้นเอง อ่าสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับผมนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ